สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะทุกคนค่ะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะเป็นชากาแฟนะคะทุกคนมาค่ะค่ำคืนนี้นะคะเสียงแม่หมออาจจะแหบนะคะเพราะว่าช่วงนี้ไม่สบายนะคะไม่สบายช่วงสงกรานต์นั่นเองช่วงสงกรานต์ <laughs> ไม่สบายช่วงสงกรานต์เสียงเปลี่ยนเลยนะคะแสบคอมากนะคะแต่ว่าเราตั้งใจทำและเรามีความสุขในการอ่านไพ่ให้กับทุกคนนั่นเองนะคะวันนี้เป็นค่ำดีๆเป็นค่ำคืนที่ดีนะคะเพราะว่าเป็นวันแห่งครอบครัวใช่ไหมคะทุกคนขอให้ทุกคนอยู่กับครอบครัวแล้วก็มีความสุขนะคะเราก็เลยตั้งชื่อแรนดอมว่าแน่นอนมันขึ้นศักราชใหม่ปีใหม่ไทยทั้งทีเราก็เลยตั้งชื่อว่าชื่อของคุณในสมุดของชื่อของคุณในสมุดของพระกาฬไชยศรีเจ้าบัญชีใหญ่เป็นอย่างไรณช่วงเวลานี้ชื่อเสียงของคุณนะคะในบัญชีหนังหมาของพระกาฬไชยศรีเจ้าบัญชีใหญ่เป็นอย่างไรนั่นเองนะคะมีการปรับนะคะความดีความไม่ดีหรืออะไรต่างๆท่านจะมาสื่อกับคุณณช่วงเวลานี้ค่ำคืนนี้วันปีใหม่ของคนไทยนั่นเองค่ะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะ ชื่อเสียงของคุณเป็นอย่างไรนะคะในสมุดบัญชีของพระกาฬไชยศรีเจ้าบัญชีใหญ่แห่งนะคะนรกภูมิและแห่งโลกอุดรนั่นเองนะคะทุกคนนะคะเวลานี้นะคะชื่อเสียงของคุณท่านจะมาเฉลยว่าณช่วงเวลาปี68นะคะชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรชื่อเสียงของคุณเป็นอย่างไรคะมาดูค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชื่อเสียงของคุณคุณเตรียมรับความสุขได้เลยคุณเตรียมรับความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ชื่อเสียงของคุณดูดีค่ะนี่คือพระกาฬไชยศรีเจ้าบัญชีใหญ่ The Emperor นะคะชื่อเสียงของคุณนับจากนี้เงินทองนะคะเงินทองปัญหาอุปสรรคจะไม่มีเข้ามานะคะคุณสร้างบุญสร้างบารมีมากเหลือล้นช่วงนี้ดีค่ะนะคะบางคนสร้างบารมีเยอะเหลือเกินนะคะอันนี้ท่านมองเห็นท่านให้เรานะคะพูดถึงแต่กรรมดีก่อนนั่นเองนะคะกรรมไม่ดีก็มีเราเชื่อว่าหลายๆคนก็มีเราก็มีนั่นเองและถึงเวลานะคะนี่คือกรรมดีของคุณช่วงเวลานี้ปี68ปีใหม่ไทยนะคะชื่อบัญชีของคุณมีแต่แสงสว่างมีแต่ความรุ่งโรจน์มีแต่ เงินทองนะคะ การเดินทางจะนำพาให้คุณได้พบเงินทองการเดินทางจะทำให้คุณมีนะคะบางคนจะได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศบางคนจะได้ทำงานกับคนชาวต่างชาตินั่นเองนะคะแล้วนี่คืออัศวินถือเหรียญนะคะการลงทุนของคุณนะคะณช่วงเวลานี้ชื่อเสียงของคุณชื่อเสียงเรียงนามในสมุดบัญชีของพระกาฬไชยศรีเจ้าบัญชีใหญ่เป็นเรื่องการเงินค่ะธุรกิจการงานแล้วก็เป็นเรื่องธุรกิจนะคะรับความสุขได้เลยค่ะณตอนนี้เวลานี้ท่านมองคุณเป็นอย่างไรคะณตอนนี้ เวลานี้ท่านมองคุณเป็นอย่างไรคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหลังจากสงกรานต์ไปคุณเตรียมรับขึ้นแท่นราชาแห่งราชาได้เลยค่ะนะคะถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามถ้าคุณมาเข้าดูนะคะหลังสงกรานต์ไปคุณเตรียมรับนะคะช่วงนี้วันที่14คืนนี้นะคะวันที่14หลังจากคุณกลับมานะคะมีการเปลี่ยนผ่านในชีวิตคุณพบตนุของคุณคุณจะเป็นคนที่มีอำนาจมีวาสนาดั่งราชามีความมั่งคั่งร่ำรวยทรัพย์สินเนืองนองนั่นเองนะคะนี่คือชื่อเสียงของคุณบารมีของคุณคุณดูดิคะนะคะนั่งเก้าอี้นะคะเก้าอี้โซฟาที่ระดับราคาเป็นแสนแสนล้านบาทนี่คือณตอนนี้เวลานี้ภพตนุของคุณจะมีบารมีเข้ามานะคะช่วงปี68พยายามสร้างฐานบุญเราจะบอกเสมอถ้าใครเข้ามาดูนะคะเข้ามาดูคลิปเราเราจะบอกเสมอว่าให้สร้างฐานบุญเยอะๆนะคะเมื่อสร้างฐานบุญเยอะสิ่งดีๆมันจะมาปรากฏกายนั่นเองและที่สำคัญนั่งสมาธิถ้านั่งสมาธิไม่ได้สวดมนต์สวดมนต์เป็นยาทาทามันจะช้าหน่อยภาวนาคือยากินยากินมันก็ถึงท้องเลยนั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะและนี่อะไรคะ นี่คือนะคะความสุขของคุณ Two of Cups นะคะถ้าใครมีอยากมีความรักคู่โซเมตไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฐานบุญบารมีของคุณเจิดจรัสนี่คือดอกบัวดอกบัวคือบุญบารมีดอกบัวแห่งความสุขนั่นเองนะคะถ้าใครอยากมีคู่คุณจะเจอคู่โซเมตของคุณคู่ที่หากันจนเจอความสุขฐานบุญชื่อบัญชีของคุณนะคะณปี68มีแต่ความสุขความรักใครไม่เคยมีความรักคุณมีความรักความรักอยู่รอบตัวคุณแต่คุณโหยหาความรักที่จะเป็นคู่ครองนั่นเองและถึงเวลาที่คุณจะมีคู่ครองแล้วถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะเจอคู่ครองที่ดีนั่นเองแต่ถ้าคุณไม่ปรารถนาจะมีคู่ครองหรือใครที่มีครอบครัวแล้วครอบครัวคุณจะขึ้นแท่นบัลลังก์ต่างทองนะคะมีแต่การเสริมส่งซึ่งกันและกันถ้าเป็นคนเป็นคู่นะคะคู่ของคุณจะมีการแต่ส่งเสริมซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะแต่ถ้าใครเป็นคนโสดบารมีอำนาจมาถึงคุณแล้วจงวางบารมีให้ตื่นให้ถูกอย่าตื่นตระหนกตกใจเมื่อ บารมีมันเข้ามาเร็วนั่นเองนะคะบางคนตื่นกับแสงนะคะตื่นกับบารมีไม่เคยมีบารมีเมื่อตื่นกับแสงเมื่อไม่เคยมีบารมีเมื่อบารมีหล่นทับตัวเองนะคะก็จะทำให้ตัวเองหลงระเริงในอำนาจนั่นเองนะคะต่อค่ะ Five of นะคะ Five นะคะวาสนาของคุณนะคะ Five of นะคะ Five of Swords นะคะ5ดาบนะคะบัญชีของคุณนะคะถูกลบล้างไปแล้วนะคะถูกลบล้างไปแล้วเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะถูกลบล้างในเรื่องบางเรื่องนะคะนี่คือบัญชีหนังหมาของคุณถ้าเป็นผู้หญิงนะคะพระการเจ้าบัญชีใหญ่บอกว่าบัญชีของคุณนับปีนี้ถูกลบล้างไปบ้างแล้วแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็ยังมีอยู่นั่นเองนะคะบัญชีนะตอนนี้นะคะอุปสรรคปัญหาถามว่าคุณได้เจออุปสรรคปัญหาแล้วคุณปล่อยวางได้หรือยังถ้าเป็นผู้ชาย ก็ยังมียึดติดอยู่แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะคุณปล่อยวางได้แล้วนั่นเองนะคะคุณปล่อยวางได้แล้วพระการเจ้าบัญชีใหญ่บอกว่าอย่างนี้แต่ถ้าเป็นผู้ชายคุณยังยึดติดอยู่นะคะบางคนยังยึดติดอยู่แต่บางคนก็ปล่อยวางได้แล้วนั่นเองนะคะแน่นอนแหละคนเรานะคะมีเลือดมีเนื้อมีอารมณ์นะคะแม่หมอก็เป็นคนนึงแต่บางทีมีอารมณ์เอาอารมณ์ไปเข้าร่วมอย่างเจอคอมเมนต์ที่แย่ๆอะไรเงี้ยบางทีเราก็ระงับสติอารมณ์ไม่อยู่เราบางทีเราก็ทั้งที่รู้นะแต่เราก็ยังเอาอารมณ์ไปร่วมนั่นเองนะคะ <laughs> เพราะอะไรคะ เพราะบางทีเราก็รู้สึกนอยช่วงวันนั้นของเดือนมันก็มีแบบว่าเอาอารมณ์ไปร่วมอะไรเงี้ย ทั้งที่เรารู้ว่ามันก็ไม่ดีนะอะไรเงี้ยค่ะ แค่บอกว่าไม่ต้องมาดูเราก็ได้นะอะไรเงี้ยค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ3ถ้วยแสงสว่างคุณเตรียมรับความสุขค่ะนะคะ บัญชีของคุณนับช่วงเวลานี้ ตั้งแต่วันนี้ไปวินาทีนี้ไป ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะมีความสุข คุณจะได้เฉลิมฉลองบางคนจะได้แต่งงาน ได้เจอโอกาสใหม่ๆ ที่เป็นโอกาสของคุณนั่นเอง ตอนนี้บารมีบัญชีหนังหมา เราเรียกว่าบัญชีหนังหมา เราอาจจะพูดไม่เพราะนะคะ ทุกคนนะคะ บัญชีในสมุดบัญชีพระการ ชัยศรีเจ้าบัญชีใหญ่ บัญชีของคุณ คุณเตรียมรับความสุขที่เตรียมล้น บางคนอาจจะได้ไปงานแต่งงาน บางคนจะได้เฉลิมฉลองนะคะ เฉลิมฉลองเรื่องราวต่างๆ การประสบความสำเร็จชัยชนะนั่นเองนะคะ ทุกคน ความสุขเหลือล้นนั่นเองนะคะ ณ ช่วงเวลานี้ ณ ช่วงเวลาปีใหม่ ปี 68 นี้ล่ะค่ะ ทุกคน ปีใหม่ไทยนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เตรียมตัวนั่งบัลลังก์ต่างทอง เตรียมตัวนั่งบัลลังก์ต่างทอง เมื่อวาสนามาบารมีก็มานะคะ หญิงชายใด หญิงชายใดบารมีมานะคะ วาสนามา หญิงชายผู้นั้นจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์นักแลนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกนะคะ บารมีเหลือล้น นี่คือคิงถือเหรียญนะคะ บารมีเหลือล้น ราชาโชคฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่านะคะ ทรัพย์สินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง บารมีบังเกิด โอ้โห ฐานบุญ นี่คือบุญของใครเราไม่รู้นะคะ แต่ถ้าคุณได้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ให้คุณรู้เลยว่านะคะ สมุดบัญชีนะคะ ชื่อของคุณ ชื่อเสียงเรียงนามของคุณ ในสมุดของพระการบัญชีนะคะ เจ้าบัญชีใหญ่แห่งนะคะ นรกภูมินะคะ ท่านได้จดบัญชีของคุณ แล้วปีนี้ปี 68 เป็นปีของคุณนะคะ ยิ่งเป็นผู้ชายวาสนาบารมีมาเพียบพร้อม ทั้งวาสนาตำแหน่งการงานบารมี และนะคะ ธุรกิจการเงินเข้ามาหาคุณอย่างเหลือล้น เพราะอะไรคะ คุณวางแผนทำธุรกิจอะไร คุณไต่ตองมาเรียบร้อยแล้ว คุณวางแผนนะคะ PDCA พาย R ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จ ความสุขคุณก็จะได้รับต่อค่ะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณ ณ ช่วงเวลานี้ สิ่งนะคะ ภายใน 3 เดือนนี้ คุณจะพบเจออะไรอีกคะ ภายใน 3 เดือนนี้ ไตรมาสแรก คุณจะชื่อเสียงของคุณอยากเป็นอะไร จะเป็นในทางทิศไหนแน่นอนบารมีของคุณส่งถึงแล้ว นั่นเองฐานบุญบารมีของคุณส่งถึงคุณแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าพลังงานของทุกคนมีไม่เท่ากันนะคะ ทุกคนต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ 3 เดือนนี้ให้คุณสร้างบุญสร้างกุศลเยอะๆ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองนะคะ นี่คือชื่อเสียงของคุณ นี่คือบัญชีนะคะ บัญชีหนังหมาของพระกาฬไชยศรีเจ้าบัญชีใหญ่ ท่านบอกว่าให้คุณสร้างฐานบุญเยอะๆ กรรมหนักจะได้เป็นเบา แต่ถ้าไม่มีกรรมช่วงนี้คุณไม่มีกรรมหรอกค่ะ เพราะว่าฐานบุญของคุณกำลังเปิดนั่นเอง สมุดบัญชีของคุณเป็นสีเขียว ไม่ใช่เป็นสีดำ ไม่ใช่เป็นสีแดง นั่นเองนะคะ เป็นสีเขียว เขียวเหนียวซับนั่นเอง สมุดบัญชีของท่านเกี่ยวกับประวัติของคุณตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันนี้เป็นสีเขียว ไม่ใช่สีดำ ไม่ใช่สีแดง นั่นเองนะคะ แสงสว่างสร้างฐานบุญเยอะๆนะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณณช่วงเวลานี้ ณช่วงเวลา 3 เดือนตั้งแต่เมษาถึงมิถุนายนนั่นเองนะคะ ท่านบอกว่าเราให้เวลาพวกเธอ 3 เดือนเท่านั้นนะคะ ในสมุดไม่ได้อ่านทั้งปีนะคะ ท่านบอกว่าตอนแรกเราจะอ่านทั้งปี แต่เรารู้สึกว่าไม่ใช่ทั้งปีนะคะ ความรู้สึกบางอย่างบอกว่าแค่ 3 เดือนจนถึงเดือนมิถุนาเท่านั้นเองค่ะ ทุกคนค่ะ มาต่อกันค่ะนะคะ ทุกคนนะคะ ปัญหานะคะ สร้างฐานบุญเยอะๆ เมื่อคุณมีปัญหานะคะ เมื่อคุณเอาอารมณ์ไปร่วมเรื่องการงาน Five of Wands คำพูดคำจา เหมือนแม่หมอเนี่ยบางครั้งเอาอารมณ์ไปร่วมเจอเกรียนคีย์บอร์ดอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าด้วยความที่บางทีเราก็แบบ มันเหมือนแบบยังมีอะไรกิเลสอยู่อะค่ะทุกคนเนี่ยแหละค่ะอย่าเอาอารมณ์ไปร่วมนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านมาเตือนเวลาเจอเหตุการณ์อะไร จงศรัทธาในตัวเองนะคะ จงศรัทธาในตัวเอง คนอื่นไม่ศรัทธาในตัวคุณได้ แต่คุณอย่าลืมศรัทธาในตัวเองและคนที่อยู่เคียงข้างคุณ จนวินาทีสุดท้าย จนลมหายใจสุดท้ายคือตัวของคุณเอง แต่ถ้าคนนั้นปฏิบัติกับเราไม่ดี เราก็ไม่เอาอารมณ์ไปร่วม กับเขาคนนั้นนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ศรัทธาตัวเอง เราได้ตื่นรู้แล้ว บางสิ่งบางอย่างมันก็เหมือนแบบ เส้นผมบางภูเขานั่นเองค่ะ นี่คือนะคะ Five of Wands นะคะ ปัญหาเรื่องการงาน ปัญหาเรื่องการงานนะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าเรื่องคนนี่แหละค่ะนะคะ ถ้าคุณเอาอารมณ์ไปเข้าร่วม มันก็จะมีเสียกับเสีย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้เขาปฏิบัติผู้ดีกับคุณ คุณก็ปฏิบัติกับเขาให้ดอกไม้เขาเท่านั้นพอนั่นเองนะคะ นี่คือ Five of Wands นั่นเองนะคะ ปัญหาในเรื่องการงานนะคะ มีวาทะเสียงกันก็อย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ต่อค่ะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเจอมาหนักต่อหนักแล้ว นี่คือชัยชนะ นะคะ 8 เดือนนี้ด้วยซ้ำดูเลข8สิ สีเขียวขจีนะคะ 1 ดาบความสำเร็จที่คุณกว่าจะได้มา ความสุขที่คุณกว่าจะได้มา 5 ดาบแล้วก็ 5 ไม้เท้านะคะ นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับเร็วๆวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จด้านการงาน ความสำเร็จด้าน การเงิน ความสำเร็จด้านความรักทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และมันจะมีความสุขคุณได้ชนะอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ คุณเจอวิบากกรรมนะคะ คุณถูกผูกมัดด้วยวิบากกรรมนั่นเองนะคะ ตอนนี้วิบากกรรมในบัญชีของพระองค์ท่าน นับจากนี้ถ้าคุณได้เรียนรู้ ถ้ามีวาทะปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน ก็ให้คุณอย่าเอาตัวหรืออารมณ์ไปเข้าร่วมนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วความสำเร็จของคุณ จะมาหาคุณอย่างง่ายดายนี่คือ1ดาบนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วไงต่อคะนะช่วงเวลา 3 เดือนนี้นะคะ ช่วงเวลาที่ชื่อบัญชีของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ในสมุดบัญชีพระกาฬไชยศรีนั่นเองนะคะ นะคะ ความสุขมาได้ก็หายไปได้ เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าอย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมเต็มที่ให้เผื่อใจไว้บ้าง และนี่คือสองดาบนั่นเองนะคะสองดาบคือความลังเล บางคนคิดจะลงมือทำอะไรก็นะคะ ก็ไม่ได้ลงมือทำสักทีอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นสองดาบออกมาเตือนว่าถ้าคุณจะประสบความสำเร็จอ่ะ คุณต้องกล้าก้าวข้ามความกลัวออกมานั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ The Magician The Magician คุณมีความรู้ความสามารถทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น IQ EQ PQ SQ ทุกสิ่งทุกอย่างต่างมาหาคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ การที่คุณก้าวสู่นะคะ โลกใบใหม่ของคุณ นี่คือสมุดบัญชีของพระกาฬไชยศรีเจ้าบัญชีใหญ่ชื่อเสียงเรียงนามของคุณณ3เดือนนี้การเปลี่ยนผ่านมุ่งสู่ความสำเร็จในชีวิต มุ่งสู่ไปสู่ราชาผู้มีบารมี ราชาเงิน ราชาบารมี ราชาวาสนา นั่นเองนะคะ การทำอะไรให้คุณก้าวไปข้างหน้า ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัย คุณจงชื่นชมคน คุณจงชื่นชมตัวเอง อย่ารอให้คนอื่นมาชื่นชมคุณ คุณจงซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง อย่ารอให้คนอื่น ซื้อดอกไม้ให้กับตัวคุณนะคะ คนอื่นอาจจะไม่ศรัทธาคุณ แต่คุณอย่าลืมศรัทธาตัวเอง เพราะนะคะ ในตลอดชีวิตของคุณ มีคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะอยู่กับคุณ มีเงาของคุณเท่านั้นที่จะอยู่กับคุณ ทุกลมหายใจตลอดสิ้นลมหายใจของคุณ เพราะฉะนั้นรักตัวเองและนำสิ่งที่มีค่า สิ่งที่ตัวตนของคุณ คุณมีทักษะ คุณมีวาสนา คุณคือแม่เหล็ก แม่เหล็กสายล่อฟ้าที่ยิ่งใหญ่จะนำพาให้คุณมีแต่ความสุข นี่คืออำนาจวาสนา นี่คือนะคะ บัญชีของพระกาฬไชยศรีเจ้าบัญชีใหญ่ ส่งมาให้คุณได้รับแสงบารมีอย่างเต็มเปี่ยมนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกนะคะ อุปสรรคปัญหามันก็มีบ้างล่ะค่ะทุกคน ถ้าใครไม่มี 18 จริงไหมคะนะคะ และขึ้นอยู่ว่าเราจะทำใจรับกับมันได้แบบไหนเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเรารู้แล้วเราปรับตัวเราจะไม่เอาอารมณ์ไปเข้าร่วมอีก ก็แค่นั้นเองนะคะ ทุกคนค่ะมาต่อกันค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือบารมี นี่คือชัยชนะ นี่คือความสำเร็จชื่อเสียงเรียงนามของคุณ นับจากนี้จะเป็นที่ประจักษ์ จะกึกก้องกังวาน ทั่วโลกบาดาล และทั่วโลกมนุษย์ นี่คือ Six of Wands ชื่อเสียงโด่งดังกังวาน ทั่วอาณาเขตสยามประเทศ ทั่วอาณาเขตสุวรรณภูมิ นอกอาณาเขตสุวรรณภูมิทั้งใต้โลกบาดาลด้วยนั่นเองนี่คือชื่อเสียงท่านมอบมาคุณเห็นเทวดานี่คือลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์ที่นะคะชื่อเสียงเรียงนามของคุณลูกแก้วนี้จะนำพาชื่อเสียงเรียงนามของคุณณ3เดือนนี้มีแต่ชัยชนะคุณเตรียมรับความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตได้เลยค่ะนะคะนี่คือนะคะสิ่งที่ชื่อเสียงเรียงนามของคุณจะมีแต่ความสุขจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะบอกแล้วว่าสมุดบัญชีหน้านี้3เดือนนี้ของคุณจะเป็นสมุดบัญชีหน้าสีเขียวไม่ใช่หน้าสีแดงไม่ใช่หน้าสีดำนั่นเองนะคะทุกคนค่ะแล้วไงต่อคะนะคะคุณประกอบธุรกิจอะไรทุกคนต่างแซ่ซ้องสรรเสริญเหมือนคุณประสบความสำเร็จเหมือนคุณได้รับปริญญาในชีวิตนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณอยากมีรักครั้งใหม่นี่คือ Six of Cup นะคะถ้าคุณเพราะว่ามันขึ้นกับ Two of Cup นะคะนี่คือ Six of Cup ถ้าคุณอยากมีรักครั้งใหม่คุณจะได้รักครั้งใหม่เป็นรักต่างวัยถ้าผู้หญิงนะคุณจะมีเด็กมาชอบพอคุณเป็นคนที่ห่างจากคุณมากๆอายุห่างกันมากๆแต่ถ้าผู้ชายคุณสาวแบบประมาณ20ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยมาชอบคุณนั่นเองนะคะและบางคนนะคะรักเก่าอาจจะรีเทิร์นหรือ บางท่านนะคะลูกหนี้อาจจะเอาเงินมาให้และบางคนอาจจะกลับไปสถานที่ที่คุณรักแล้วคุณก็ไปชาร์จพลังแล้วพลังแห่งตรงนั้นแหละค่ะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณนั่นเองค่ะนี่คือความสำเร็จความสุขที่คุณจะได้รับอีกครั้งนะคะ3เดือนนี้ณปี68ตั้งแต่นะคะเดือนเมษายนไปชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นตลอดไปนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือทั้งสุขทั้งทุกข์ แต่สุขมีมากกว่าคุณเป็นคนสวยนะคะถ้าเป็นผู้หญิงนี่ High Priestess คุณเป็นคนสวยนะคะคุณเป็นคนที่ sex appeal เป็นคนที่เป็นผู้ให้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายความสุขจะมาหาคุณอย่างง่ายดายมันสมควรที่คุณจะได้รับแล้วนั่นเองนะคะคือสิ่งที่นะคะ The High Priestess มาบอก The High Priestess เป็นแม่หมอเป็นพ่อหมอที่มาสื่อกับคุณหรืออาจจะเป็นแม่หมอนี่แหละค่ะที่มาสื่อให้กับคุณเป็นสื่อกลางเชื่อมโยงให้กับคุณได้รู้ได้เข้าใจชีวิตของคุณนั่นเองนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือนะคะ คุณจะมีความสุข จะมีคนมามอบความรักให้คุณ ถ้าใครโสดจะมีคนมามอบความรักครั้งใหม่ให้คุณ ถ้าใครมีคู่ชีวิตแล้วนะคะ มีคู่ชีวิตนะคะ คู่ชีวิตครอบครัวของคุณจะมีโอกาสได้เจอสิ่งใหม่ๆ ได้เจอความสุข แต่ถ้าใครเป็นครอบครัวใหญ่มีลูกแล้วนะคะ ลูกคุณจะนำพาโอกาสความสุขมามอบให้คุณ ให้คุณได้ชื่นฉ่ำหัวใจนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือบัญชีพระกาฬไชยศรีเจ้าบัญชีใหญ่โผล่ขึ้นมาจากน้ำ นี่คือความสุขสัญญาณที่ดีนะคะ สัญญาณที่ดีของพระกาฬไชยศรีเจ้าบัญชีใหญ่นั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ นี่คือม้าสีหมอกโผล่มาจากน้ำนั่นเอง อยู่ใต้บาดาลนั่นเองนะคะ ทุกคนต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือจัดเมนต์นี่คือจัดเมนต์นะคะ ใครไม่เคยเป็นเจ้าสาวคุณจะได้เป็นเจ้าสาวนะคะ นี่คือแสงสว่างแห่งวันใหม่ ใครไม่เคยเป็นเจ้าบ่าวคุณจะได้เป็นเจ้าบ่าว คุณจะได้หลุดพ้นออกจากกรอบของคุณนะคะ นี่คือแต่ละคนเห็นไหมคะ นี่คือแต่ละคนคุณจะได้ปลดล็อกชีวิตทุกสิ่งทุกอย่าง ณ ช่วง 3 เดือนนี้คือเวลาแห่งเปลี่ยนผ่าน บางคนเปลี่ยนผ่านแล้วโอกาสใหม่ๆชีวิตครั้งใหม่ของคุณ นี่คือคำพิพากษาบัญชีของคุณจัดเมนต์ จัดเมนต์คือบัญชีของ นะคะพระกาฬไชยศรีเจ้าบัญชีใหญ่ชื่อของคุณนะคะ ได้ถูกปลดล็อกแล้ว ปลดล็อกในทางที่ดีณช่วงเวลา 3 เดือนนี้นั่นเองนะคะ คุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ความสุขจะกลับมาหาคุณณช่วงเวลา 3 เดือนนี้ ชื่อเสียงของคุณอำนาจวาสนาบารมีของคุณมาถึงแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ เซเว่นรางวัลนะคะ รางวัลนะคะ รางวัลสำหรับผู้ที่มีความ ทะเยอทะยาน ผู้ที่ไม่ยอมท้อต่อโชคชะตา นี่คือแสงเทียนในชีวิตคุณ นี่คือบัญชีหนังหมาของคุณ คุณได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ชื่อของคุณเขาถูกจดในบัญชีเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ชื่อเสียงเรียงนามของคุณ คุณจะได้มีโอกาสมีตัวเลือกณช่วงเวลานี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณจนคุณเลือกไม่ถูก ถ้าเลือกผิดชีวิตก็เปลี่ยน ถ้าเลือกถูกชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง แต่คุณเลือกถูกแน่นอนค่ะ เพราะว่า ต้นวาสนาของคุณ นี่คือต้นวาสนาบารมีของคุณคือราชาถือดาบนะคะ แล้วธุรกิจการงานของคุณชื่อเสียงเรียงนามของคุณจะมีบารมีเงินทองธุรกิจคุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงนะคะ คุณจะได้รับการตอบรับทั้งโลกอุดรและโลกสุวรรณภูมิ โลกดินแดนมนุษย์นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะณโลกนะคะณโลกอุดรบาดาลและโลกมนุษย์ โลกมนุษย์ก็คือโลกใบนี้ของเราจักรวาลของเราบนโลกดินแดนทั่วโลกนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นชาติไหนชาติไหนก็ตามประเทศไหนก็ตามทุกคนมีบัญชีหนังหมาอยู่ที่พระกาฬไชยศรีเจ้าบัญชีใหญ่ ทางเลือกของคุณโอกาสของคุณคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศแต่ถ้าใครอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะคุณทำงานอยู่ต่างประเทศนั่นแหละค่ะถิ่นฐานของคุณพำนักของคุณอยู่ต่างประเทศจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองการเงินมาสู่คุณนี่คือความสุขคุณปรารถนาสิ่งใดเล่านี่คือสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าชายหรือหญิงคุณจะได้มีความสุขภายใน3เดือนนี้นั่นเองนะคะคุณปรารถนาจะมีรถมีบ้านความสุขคุณปรารถนาอยากถูกลอตเตอรี่คุณปรารถนาจะประสบความสำเร็จอะไร The World โลกนี้อยู่ในกำมือของคุณบัญชีของคุณคือบัญชีสีเขียวบัญชีของคุณคือความสุขนั่นเองนะคะทุกคนนี่คือนะคะชื่อเสียงของคุณที่บันทึกไว้ณปี68ในสมุดเล่มของพระกาฬไชยศรีเจ้าบัญชีใหญ่แห่งโลกอุดรบาดาลนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนนะคะศึกษาหาความรู้นะคะ4ถ้วย โลกใบใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้วอย่าอยู่ที่เดิมนะคะอย่านั่งอยู่ที่เดิมนะคะบางสิ่งบางอย่าง Four of Cup ให้คุณศึกษาหาความรู้เลิกอ่อมเลิกยมเพราะแสงสว่างในชีวิตนะคะโลกนี้คือโลกดิจิตอลแล้วนะคะอย่าเป็นอนาล็อกอย่าทำตัวเป็นอนาล็อกนั่นเองนะคะทุกคนนะคะเพราะว่าชีวิตของคุณกำลังไปได้สวยนั่นเองนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะใช่ว่าเขาบอกว่าใช่ว่าคุณดูคลิปนี้แล้วนะคะมันจะดีไปในวินาทีนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะชีวิตคนเรามันจะเปลี่ยนผ่านมันจะเปลี่ยนผ่านเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆภายใน3เดือนนี้นะคะพยายามทำตัวให้สนุกทำตัวให้ร่าเริงแล้วพลังงานดีๆจะเข้าสู่ในชีวิตคุณ ทำสมาธิถ้าเมื่อไหร่รู้สึกอ่อมรู้สึกยมหรืออะไรก็ตามนะคะนั่งสมาธิแล้วเงินจะหลั่งไหลเข้ามาทุกช่องทาง นะคะนั่งสมาธิจะทำให้คุณเกิดแรงบันดาลใจจะให้คุณเกิดไอเดียบางทีคุณอยู่นั่งอยู่ตรงที่เดิมๆคุณก็นึกอะไรไม่ออกแต่ถ้าคุณย้ายฮวงจุ้ยเอ้ยไปข้างนอกดีนู่นนี่นั่นดีแล้วคุณก็จะได้รับพลังงานทางด้านการเงินเข้ามาสู่คุณแล้วอยู่กับน้ำยิ่งมีความสุขนั่นเองนะคะทุกคนนี่คือบันทึกบัญชีของคุณแต่ละคนเห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่คือสมุดแต่ละเล่มแต่ละเล่มเป็นของพวกคุณเองทั้งนั้นนะคะนี่คือท่านมาบอกนะคะนี่คือท่านกำลังจดบัญชีหนังหมาของพวกคุณอยู่แล้วมาแจ้งแถลงไขณค่ำคืนนี้ให้พวกคุณได้รู้ก่อนรู้ก่อนรับก่อนว่าชะตาชีวิตของคุณเป็นอย่างไรเลิกอ่อมเลิกยมเลิกโทษตัวเองเพราะ อย่าไปพึ่งลมหายใจของคนอื่นจงรักตัวเองอย่ารอให้คนอื่นมารักนะคะจงศรัทธาในตัวเองอย่ารอให้คนอื่นมาศรัทธานั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ ถ้าเป็นผู้หญิง ราชินี โอ้โห ราชินี มหาราณี ไม่ใช่ราชินีค่ะ มหาราณีค่ะ มหาราณี คุณเห็นทรัพย์สินเงินทองไหมคะ ถ้าเป็นผู้หญิง คุณเตรียมตัวมีเบบี ถ้าใครแต่งงานนะ คุณจะได้มีเบบีค่ะนะคะ คุณจะได้มีเบบี แต่ถ้าคนที่ยังไม่แต่งงาน หรือว่าอยากเป็นโสด คุณจะโสดแบบสวยๆ โสดแบบรวยๆ การเงินคุณจะสะพัดนะคะ รวยเหลือๆ รวยล้นมีอาณาจักร มีคฤหาสน์ คุณอยากมีคฤหาสน์แบบนี้ คุณก็จะมีนะคะ คุณปรารถนาสิ่งใด ความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ ทรัพย์สินสลางคารของคุณมีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือยิ่งกว่า ขอบคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณดูนี่นะคะ คุณดูนี่ นี่คือ The Emperor นี่คือ The Empress นะคะ ความสำเร็จคู่ของคุณมาแล้วค่ะ ภายในนะคะ คุณจะเจอคู่หลักของคุณนะคะ คู่ soulmate คู่ที่จะได้แต่งงาน คู่บุญคู่บารมีของคุณนั่นเอง โอ้โห ฐานบุญบารมีชื่อเสียงเรียงนามของคุณณ3 เดือนนี้คุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณแก้ได้นั่นเอง นี่คือคู่ของคุณค่ะ The Empress และ The Emperor อุ๊ยสวยมาก ทุกคนเดี๋ยวเราขยับให้ดู นี่คือ The Emperor และ The Empress นั่นเอง ความสำเร็จราชาโชคฉลกเฉลา นี่คือภายใน 3 เดือนนี้ ชื่อของคุณในสมุดบัญชีของพระกาฬไชยศรีเจ้าบัญชีใหญ่เป็นเล่มสีเขียวนี่ค่ะนะคะ ท่านกำลังจดบันทึกให้กับพวกคุณอยู่นั่นเอง ขอให้ทุกคนรับแต่สิ่งดีๆ เนื้อนาบุญของคุณบังเกิดแล้วภายใน 3 เดือนนี้นะนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอให้ทุก